ของไปใส่ขึ้นมากคือเก่า
เงี้ยวะว่าถุงยังชีพ
จ้า ตอนนี้ก็ ตกเวที เน็ตหลุดเน็ตหลุดแต่ว่าก็เริ่มมาเฮ็ดแม่แขกเป็นผ้าไหว ไหวปูเนาะ พิธีไหวปู
เบิ่งเจ้ายังมีเบิ่งค่ะ
ค่ะเอาอย่างไรยับมาอย่า
เอ๊ะ
หืม
อยากไม่อยากเบิ่งหันเดียว
โอ้เฮ็ดจังซี่ติจังซี่บ่
เออจะไว้จะจับ
ติโอ้โอ้เอาซั่น ค่ะ
เด้อปูวังหนึ่งหันลืมเงิน
ขาค่าย
ขาค่ายค่ะคู่ปูสิบสองบาทเองดอก เป็นเงินที่หนักหน่วงหลายอีหลีสำหรับลูกสำหรับหลาน เอาใส่ไหวปูมือนี้ก็ขอให้ ทุกเมื่อสุขสุขคนทั้งลูกทั้งหลานทั้งแม่
พิธีไหว้
ทั้งเอื้อยทั้งหมด
ไหว้ครูจ้ะไหว้พ่อปู่ชีวก พ่อปู่แม่ย่า สาธุสาธุร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันจ้า
ทางน้ำโมไหมเนาะบางนึงมันท่านได้เงินเนาะ
จ้า
เอาน้ำโมสะพร้อมกันจับเลย
โนตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราตามเด้อบัดนี้ โอมนะโม
โอมนะโม
ชีวโก
ชีวโก
ศิรสา
ศิลสา
อะหัง
อาหัง
การุณิโก
การุณิโก
สัพพสัตตานัง
สัทธสัตตานัง
โอสถะ
โอสถะ
ทิพะมันตัง
ทิพมันตัง
ปะภาโส
สัพพาโส
สุริยจันทัง
สุริยจันทัง
วันทามิ
วันทามิ
วันทิโต
วันทิโต
เมทะโส
สุเมธโส
อะโรคา
อาโรคา
สุมนาโหมิ
สมนาโหมิ
โอมนะโม
โอมนะโม
ชีวโก
ชีวโก
ศิรสา
ศิรสา
อะหัง
อาหัง
การุณิโก
การุณิโก
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
โอสถะ
โอสถะ
ทิพะมันตัง
ทิพมันตัง
ปะภาโส
ปภาโส
สุริยจันทัง
สุริยจันทัง
ปะภาเสสิ
ปภาเสสิ
วันทามิ
วันทามิ
วันทิโต
วันทิโต
สุเมธโส
สุเมธโส
อะโรคา
อโรคา
นาโหมิ
สมนาโหมิ
โอมนะโม
โอมนะโม
ศิวโก
ชีวโก
ศิระสา
ศิรสา
อะหัง
อหัง
การุณิโก
การุณิโก
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
โอสถะ
โอสถะ
ทิพพมันตัง
ทิพมันตัง
ปะภาเสสิ
ปะภาเสสิ
วันทามิ
วันทามิ
วันทิโต
อัจฉิโต
สุเมธะโส
สุเมธโส
อะโรคา
อโรคา
สุมนาโหมิ
สุมนาโหมิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางนแคน
นางณัฐวรรณบสีนางหลิววศิ
ยาโพ
พร้อมครอบครัว
ขอไหว้พ่อปู่
ขอไหว้พ่อปู่
ชีวก
ชีวก
ที่เป็นบรมครู
ที่เป็นบรมครู
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
จงมา
จงมา
รับของไหว้
รับของไหว้
ขันห้า
ขันห้า
ธูปเทียน
ธูปเทียน
มีข้าว
มีข้าว
มีไข่
มีไข่
มีกล้วย
มีกล้วย
มีดอกเข็ม
มีดอกเข็ม
หญ้าแพรก
หญ้าแพรก พิธีไหว้ครูค่ะ
ให้
ขอให้
พ่อปู่
พ่อปู่
เสด็จมา
เสด็จมา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ลูกศิษย์ทุกคน
ลูกศิษย์ทุกคน
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
แม้แต่บ้าน
แม้แต่บ้าน
เลขที่
เลขที่ หนึ่งสี่สองหมู่หนึ่งตำบลโคกสะอาด
สองหมู่หก
ของ ของข้าพเจ้านางหลิววศิรินทรพให้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนเถิดสาธุ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจค่ะ ตุ๊กตาชาแนล สวัสดีค่ะ ตอนนี้
เด้อปู่มื้อนี้ลูกหลาน
พิธีไหว้ปู่ชีวก ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้พ่อปู่แม่ย่าจ้า
คนตั้งจิตตั้งใจ มาขอถวาย
น้อมอนุโมทนาบุญน้ำเด้อจ้า
ขันห้าให้ปู่มาถวาย หมากพลูให้ปู่มาถวายน้ำส้มน้ำแดงน้ำหวานทุกน้ำทั้งน้ำ น้ำดื่มแล้วก็ น้ำชาน้ำมะพร้าวลูกขอถวาย ผลไม้เก้าอย่าง
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามารับชมจ้า
เว้าตามแน่เด้อขอถวายถวายนำกันหมดสุผู้สุคนเด้อ ลูกขอถวาย
ลูกขอถวาย
บักพร้าว
มะพร้าว
น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์
โตอยู่ซื่อๆเพิ่นก็เกิดน้ำขึ้นมา
นะ
ขอถวายกล้วย
ขอถวายกล้วย
ขอให้ลูกหลานหมดสุผู้สุคน
ขอให้ลูกหลานหมดทุกคนทุกคน
เฮ็ดหยังก็เป็นของกล้วยกล้วย
เฮ็ดหยังก็ขอเป็นของกล้วยกล้วย
ลูกขอถวาย
ลูกขอถวาย
บักนัด
หมักนัด
ให้หูตา
ให้หูตา
รอบทิศ
รอบทิศ
ป้องปัก ป้องกันภัยอันตราย
ป้องกันภัยอันตราย
รอบทิศ
รอบทิศ
ขอถวาย
ขอถวาย
แก้วมังกร
แก้วมังกร
เป็นผลไม้อันยิ่งใหญ่
เป็นผลไม้อันยิ่งใหญ่
สามารถปกปักรักษา
สามารถปกปักรักษา
ลูกหลานหมดสุผู้สุคน
ลูกหลานมาทุกคนทุกคน
ให้อยู่ดีมีแห้ง ลูกขอถวาย สม
สม
เฮ็ดหยังก็คือจังสมล้น
เฮ็ดหยังก็คือยังสมรน
คันผู้ใดได้ถวายพ่อปู่แล้ว
ถ้าผู้ใดได้ถวายพ่อปู่แล้ว
ก็ขอให้สมล้นใส่หมดสุผู้สุคนเด้อ
สมรมสุคนเด้อสาธุ สาธุ
ลูกหลานขอถวาย
ลูกหลานขอถวาย
อางุ่น
องุ่น
คิดหยังก็ให้เป็นปุ่มเป็นพวง
เฮ็ดหยัง
ให้ได้
ให้ได้
โชคลาภเป็นปุ่มเป็นพวงเด้อ
มีโชคมีลาภเป็นปุ่มเป็นพวงเด้อ
ลูกขอถวาย
ลูกขอถวาย
สาลี
สาลี
แท่น้ำดื่ม
และน้ำดื่ม
คันผู้ใดได้กินผลไม้ชนิดนี้
ผู้ใดได้กินผลไม้ชนิดนี้
ให้อิ่มเต็มเด้อ
ให้อิ่มเต็มเด้อ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอถวายแอปเปิล
ขอถวายแอปเปิล
เป็นเทาหมากไม้อยู่ต่างประเทศ
เป็นหมากไม้อยู่ต่างประเทศ
นำเขามา
นำเข้ามา
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
กินแล้วให้อุดมสมบูรณ์เด้อ
กินแล้วให้อุดมสมบูรณ์เด้อ
ผู้ใดค้าขาย
ผู้ใดค้าขาย
ก็ขอให้กินแล้วอิ่มแล้วเต็มให้ค้าขายดีเด้อ
ขอให้กินแล้วอิ่มแล้วเต็มค้าขายดีเด้อ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอถวาย
ขอถวาย
ฟักทอง
ฟักทอง
ถวายแล้วให้ปู่รับเอาให้ฟักเป็นเงินเป็นทองให้ลูกให้หลานแน่เด้อ
สวายแล้วให้ปู่
เป็นเงินเป็นทอง
ให้
ให้ลูกหลานเด้อ
ให้ฟักเป็นเงินเป็นทองลูกหลานเด้
ฟักเขียว
อ ฟักเขียว
ขอถวาย
ขอถวาย
ให้พ่อปู่
ให้พ่อปู่
ฟักเป็นเงินเป็นทองอีก
ฟักเป็นเงินเป็นทองอีก
ผลไม้
ผลไม้
บักฮวง
ผักโฮง
เลี้ยงชาวบ้าน
เลี้ยงชาวบ้าน
คันผู้ใดได้กินแล้วก็ขอให้จิตใจดี มีเมตตาแน่เด้อ
ถ้าไผได้กินแล้วให้จิตใจจิตใจดีมีเมตตาเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ลูกขอถวายน้ำดื่มทุกประเภท
สวัสดีหนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามารับชมจ้า
เอาน้ำลูกน้ำหลาน
พิธีศักดิ์สิทธิ์จ้า พิธีไหว้พ่อปู่ชีวก
ตุ่มมะฮอม
พิธีไหว้ครูบาอาจารย์ พิธีไหว้ พ่อปู่แม่ย่า
คันนี้ลูกศิษย์ ย่อ ให้ปู่แล้วเด้อสาธุ
สาธุ ตอนนี้ก็ได้ถวาย ของถวาย
โอ
ปัจจัยปู
้ยเว้าไปก็เว้าว่าหมดเว้าไปก็เว้าว่าหมด
อืม
เออเออเบิด
เว้าไปก็เว้าว่าหมด
เป็นจั่งใดน้อ
เป็นหยังแนวหมอกแนวเงยคือบ่เว้าแหน่
ใช่ล่ะแม่งอก
อืม
ตัวง่านี่ก็บ่เว้า
โอ้ตัวง่า
อ
จักคำ
เออเพิ่นสิให้เฮางอก
ืม
ให้งอกเงยคือเก่าล่ะเด้
คือเก่าล่ะ
อืม
อปู่เอ้ยเออ
เออบ่ว่าเพิ่นก็เห็นเบิดทุกอันแล้วล่ะทางน้ำมื้อนั้น
อืม อืม
ของหนูเหรอ
อืม
ของใครอ่ะ
สาธุ
แม่แขกมาไว้ค่ะ
มันไปเปิดยังไง
เพิ่นออร่าวันนี้เพิ่นออร่าค่ะนะ
ไอ้ลูกนาทางนี้ไปเลย เอ้ยคือเหลี่ยมหยาบๆกันเนาะ เอ้ยตาย
เฮ้ย
หัน
อารมณ์ดี
ประโยชน์พนะ
โอ้ อ้ายหยอกอยู่หัวดีดีอ้ายหยอก
อือหือหน้าท้องล่มแล้วกู
เขาแท่นข้ามหัก อันนี้ปั้นข้าวเหนียวเข้ากัน มันเป็นปั้นข้าวเหนียวแกนๆเด้อปู่เฮ็ดจั่งใดมันบ่แตกบ่แหน่คือข้าวอื่น ไปก็ซอยให้บ่ให้เก็บเนื้อเก็บคิงเกลือเป็นเกลือรสมือของลูกของหลานเด้อ ดอกเข็มใจสมองเรียนไหลคือเข็มนี่ล่ะว่ายาแพ้จะแตกแขนงออกไปเป็นลูกเป็นหลานเป็นแพทย์เป็นหมอหมดเด้อพ่อปู่ช่วยกันนำพานำคิดนำเดินของตกด้วยธูปลูกหลานก็เอามาไว้กับบูชา ขอพ่อปู่รับเอานำลูกมาเด้อสาธุ
ก็ช่วย
ข้าหลังข้าหลังเนี่ย
หลานเขาอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ได้กลับ หนูอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้าน
มันแอนจะอยู่มันสูงสูงแดงแดง
กันแดด
สาธุ
ถือว่าล่ะล่ะ ไปใช้ล่ะ
นี่แหละแม่ว่า
มา มาคือกันนั่นแหละ
แม่บ่
อืม
แดงแดงดอก
อืม
ไม่ยังดอกแดง
ดอกบานบ่รู้โรยนี่เด้ก็มาอยู่ได้ล่ะนี่เด้ โอ้ยจอยก็ให้ปุ่งขึ้นเด้อ
เอามันมาดอกกัน
นี่ล่ะมันลงจากหัวข่อยล่ะนี่เด้ จอยก็ให้ปุ่งขึ้นเด้อ จอยนอนสุขภาพนี่ โอ้ย
อย่างนี้
ดอกมะลิเต็มเลย
อืมอันนี้ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็มีแต่ความรัก อัน
รักแท้
รุ่งเรืองนี่แหละ
อืม
เก็บเอาไม่ใส่ขวนถุง
จังว่านี่ล่ะดอกมะลิดอกความรัก ดอกอ่า
รับรู้แล้วลูกก็ขอไหว้พ่อปู่
ถือไว้สองดอก
อยู่เบื้องใต้
แสดงว่าอะไรใครนี่
แจ้งเลยตั้งไป
แม่ยายสี
เป็นบ้านบ้าน
อืม
ขอให้ปกปักรักษาลูกหลาน
เอาอยู่ในนี่
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามารับชมพิธีศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้าเนาะ
เปิดทาง เปิดบุญ เปิดวาสนาบารมีให้เกิดในเด้อ
เปิดดวงเปิดโชค
เปิดดวงเปิดโชคเปิดความสำเร็จ
ผู้ขาน้ำ
เปิดโชคเปิดลาภเปิดความสำเร็จทีมงานจ้ะครบทีมงาน
ไปล่างไหล
เซียนแจ่มเซียนบาน ทีมงานครบได้อจ้ะมารวมพิธีศักดิ์สิทธิ์กับแม่แขกจ้า ไม่อยู่ มือสั่นอันท่านได้ลงทุนน่ะนะซื้อแนวกันสั่นน่ะ
เอาที่นี่อยู่วันไหน
มีอยู่มีอยู่อันหนึง
โอ้ก็บ่ใส่แขนนี่
เก็บหอน
คนคนเริ่มติดตามแล้วเราจะได้ตั้งใจเฮ็ดบัดนี้ YouTube
อ้าวของหนูหนูติดตามมันพี่ริ้วอะไรไปเลยมันจะต้องต้องขนาดนั้น
ที่
หนูกดติดตาม
พออีกแล้วเด้อร้านกาแฟเลขขึ้นอีกแล้วไฟกาแฟนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วบ่
โอ้
ไปอีก
ไปลงอ้อว่าน
ขึ้นตัวไหน
เลขเจ็ดที่เก่าแหม่นั่นเลขสองนี่แหละเจ้าเบิ่งเด้อ
สอง
เลขวิ่งอมตะพี่หลิวก็สองกับสามนะคะงวดนี้งวดที่แล้วก็หนึ่งกับสองสองไปอยู่หลักร้อยแหม่เข้าทุกงวด
อืม
เมียสิกู
เดี๋ยวเสียวให้เบิ่งดอก
ออกว่าแตงออกมาพร้อมโลดเลยก็
ไหนเอาเสียนั่นหลาย
อ่ะกินไป
กินโลดกินอีกแล้วบ่
มันอยาก
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณตุ๊กตา Channel สวัสดีค่ะ โอ้ยยูทูบเปิดตาบ่ดี ต้องใส่แว่น
ลงสนลงสน
บ้าวมิกสารคาม สวัสดีจ้า จ้ามาร่วมพิธีไหว้พ่อปู่ชีวกไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ไหว้พ่อปู่ไหว้แม่ย่านำกันได้อจ้า
อนาคตยังไง
พิธีศักดิ์สิทธิ์จ้าแม่แขกประเทศทุกปีจ้า
แม่บัดนี้
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
โอ้ยกลุ่มมาลงได้เงิน
อืมมัน
อนาคตข้างหน้าด้วยนี่
เดี๋ยวกราบแป๊บนึงนะจ้ะพี่น้อง
นะโมน้ำกันนะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่านไปสี่
Yes อีกสี่
ท่องไหว้ปู่พร้อมกันได้บ่
ได้อยู่จ้า
กาย
ยวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีสีสุทโธ วิสุทเทวเทวาปทุม ปทุมานาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ กายวาจา วันทา นาคาธิปดีสีสุทโธ วิสุทธิเทวา สูเชมิ กายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาธิปดีสีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กายะ
วาจาจิตัง หังวันทา นาคาธิสีสุท
มาวิสุทธิเทวี
ยาวาจาจิตัง หังวันทา นางพญา
สีทุมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
สุมา กายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคานางพญาสีสุทธุมา
เทวีปูเชมิ
เคยไหวตะลวบมันนะ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
อง
พ่อปู่แม่ย่า
แม่ย่าศรี
พ่อปู่ศรีสุทโธ ขอบคุณสามล้านดวงใจที่เข้ามารับชมจ้า
ขอเชิญจากบาดาล
ตอนนี้
เวียง
กำลังไหว้ พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ไหว้ใส่กันกับพ่อปู่
ขอบคุณพากินพาเที่ยว ฟ้าพากินพาเที่ยวขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ให้ของพระพุทธเจ้าทุกอย่างขอให้ พ่อปู่ที่วงพ่อปู่ ศิวลีพ่อปู่แชมป์และหลวงปู่อ่อนพ่อปู่สามระยอดพ่อปู่หน้าหลอดพ่อปู่สมิงพายพ่อปู่ผาดำพระอาจารย์รวมพระมณีศรีดาโพเทวดารักษาเทวดารักษาให้และพระพุ่มเจ้าทีปูท่องพ่อปู่ศรีสุโธแม่ยาศรีปทุมมาพ่อปู่อนันตานาคราชพ่อปู่ <coughs> ถ้ำบุญนาศาลากลางบ้านจงมาปกปักรักษา มื้อนี้ลูกขอเชิญพ่อปู่ <coughs> ศรีสุโธแม่ยาศรีปทุมมาขึ้นมารับของไหว้และลูกมาย่อ <coughs> ขันห้าขันแปดขึ้น ให้พ่อปู่แม่ย่าก็ขอให้พ่อปู่แม่ย่ารับรู้เด้อว่าลูกหลานสิไหว้ แล้วก็ขอถวายผลไม้เก้าอย่าง <coughs> ลูกขอถวาย สิ่งที่ลูกจะถวายสิ่งแรกสิ่งแรกก็คือกล้วยเป็นผลไม้ประจำปู่ มื้อนี้ลูกขออภัยเด้อปู่ ลูกก็เฮ็ดผิดอยู่ดอก ดอกไม้ประจำปู่ประจำย่าลูกบ่ได้เอามา ลูกก็ขอโทษหลายๆ ลูกบ่ได้ผัดวันประกันพรุ่งดอกปู่ คันปู่สิยับย้ายใช้สวยไป ลูกก็ยังอาลัยปู่อยู่เดะ ถึงดอกไม้ประจำเวียงวังของปู่ลูกบ่ได้เอาขึ้นมา ลูกยังมีมือสิบนิ้วพนมมือขึ้นแห่ดอกไม้ธูปเทียน ขอให้พ่อปู่อภัยให้ลูกแหน่เด้อ ที่ลูกลืมดอกไม้ประจำของปู่ เที่ยนี้ลูกเป็นจั่งใดบ่รู้จักคือกัน สมองบ่อยู่คือเก่า ถ้าปู่สิไล่ลาถิ้ม ลูกยังยังอาลัยอยู่เดะ
เอาหน้าไว้เอา
ลูกขอนำพ่อปู่
ขอขอปูไว้เอา
ขอปู่ขอ
ให้พ่อปู่
เพิ่ง
ปู่
ปกปัก
ดูแลลูกหลาน
ไว้
รักษาให้มาอยู่คือเก่า
ก่อน ข้าวนี้เด้อปูเด้อลูกหลานกันหลายหูหลายตาอยู่
อืม อืมขอปู่ไว้
ขอสักเกินเถอะ
แม่น
คันพ่อปู่สิไป ลูกยังอาลัยปู่อยู่ ลูกลืมดอกไม้ประจำของพ่อปู่ ขอให้พ่อปู่อภัยให้ลูกแหน่
จะเข้าไปเพิ่งลูกน้ำหลานสักเกินดูแลหลานสักเกินหลานหน่อยก็ยังหลายคน
ปู่สิเอาบ่ซั้นผลไม้ที่ลูกหลานย่อขึ้น น้ำที่ลูกหลานเตรียมมาหมดซุผู้ซุคนเพิ่นเตรียมมาหมด ปู่คือสิบ่ใจดำกับหมู่ลูกหมู่หลานดอก แค่ลืมดอกไม้ประจำเวียงวังปู่ซื่อๆ บ่ซื่อบ่ปู่ ลูกบ่สิบ่ขอรับน้ำขอรับผลไม้นำลูกบ่ ปู่สิหยับไปไส
อย่าไปไสก็ขึ้นมาเด้อปู่เด้อลูกหลานก็ฮักเนาะ ศรัทธาฮัก
ปู่สิหยับไปไส
ลืมดอก
ดอกบัวเด้บัวหลวง
อนุโลม
ดอกบัว
ดอกบัว
โอ้ยแม่นอีหลีดอกบัวหลวงบัว
ดอกบัวหลวง อืม
อนุโลมให้ลูกให้หลานเถอะปู่เอ้ยลูกหลานลืมอีหลีบ่คือพอ
ปู่อนุโลมเด้อลูกหลานฮักลูกหลาน
เนาะ
หม่องเพิงหม่องผ้าของลูกของหลาน
มันหลายแนวหลายอย่างลูกหลาน
แม่นก็หลายอันหลายแนวเห็นใจเราอยู่ปู่
เฮ็ดบ่ครบบ่ทั่วอีหลีล่ะปู่ อภัยให้เถอะ
อืมมีแต่ปู่
อภัยให้ล้างเถอะปู่เอ้ย
อืม
ล้างแล้วบ่คิดพอ
อืม
คิดบ่พอคิดบ่ออก ขอปู่หลายๆเถอะ
ปู่สิว่าจั่งใด
อืม
มันหลายก็ได้
หลายแนวอยู่เนาะ
หลายแนวเออขอปูขอ
ก็ อืม
ขอมาทุกคนละเออขอปูไปให้ลูกให้หลาน หลานเรื่องมองมองนี่มีแต่อยากมาหาปูดิเดียว
อืมมีแต่อยากมาหาปู่เด้แต่ศรัทธาปู่เด้อยู่นี่ลูกหลาน
อืม นั่นล่ะ แต่ถ้าปู
กราบไหว้กลางคืนก็ไหว้ปู่ไหว้ พระแล้วก็ไหว้ปู่เนาะบ่ลืมไหว้ปู่เด้
ลูกรู้อยู่ปู่ สิซื้อมาให้บ่ปู่ เอา เอามาใหม่
ขอบคุณสองล้านดวงใจค่ะ เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์จ้า
รับเถอะเนาะปู่เนาะลูกหลานก็เตรียมมาเมิดทุกอย่างแล้ว
อืม
ทั้งผลไม้เก้าอย่าง ขันห้าขันแปดลูกก็เอาอีก หากไม้ น้ำทุกอย่างลูกเตรียมมาแล้ว
กัน
ก็ให้ขอปู่ขอย่าให้รับเอานำลูกนำหลานแหน่ ลูกขออภัยอีหลีเด้อปู่ย่า ลูกก็ผิดไปอีหลีล่ะมันเฮ็ดบ่ทันมันเบิ่งบ่ทันว่ามีดอกไม้ประจำเวียงวังปู่มันคืออิหยังลูกก็ลืมคิดอำลำอำลำอยู่
ทางนั้นตัวปูไปทางนั้น
โอ้
ไอ้ป่วย
อืม
ป่วยเพราะว่า
จะไปยัง โอ้ โอเค
ไปหน้ามือ
ผมร้อง
เนาะ
ทำแม่
สิย้ายลงสิย้ายออก
เอาอะไร
อ๋อปู่เอาจั่งซี้เนาะ
วันนี้คนได้แชร์ในสี่สิบบาทที่ผม
เอาจั่งซี้ซะ ลูกสิเอาให้มื้อที่ปู่ลงเรือนลูก
เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้ายลงเรือน
ถึง แล้วเพิ่ง
เออเอาเอาย้ายลงเรือนให้เอาดอกบัวมา ไปเฮ็ดให้ปู่โอ้ปู่หม้องหั้นมันคือบ่เป็นตาอยู่แท้ให้ลูกหลานสิเฮ็ดจั่งใด ปู่มักบ่ แม่นปู่บอกหลายเที่ยแล้ว แต่ว่าลูกบ่ได้ทำตาม ว่าอันบ่เหมาะหั้นล่ะปู่ข้อยสิบ่ให้ปู่ไป คันพ่อสิไปกับย่าสิไปอีหลี ลูกก็สิแต่งทำตามให้ มื้อนี้รับผลไม้นำลูกหลานมื้อย้ายลง เรือนจากลูกลูกสิเอาดอกไม้สวรรค์ดอกไม้ ประจำเวียงวัง ถวายปู่ดอกเด้อ สาธุเด้อพ่อปู่ ลูกขอถวาย มะกล้วยก่อนหมู่ ปู่รับแล้ว ลูกนางนกแขกสีดาโพบ้านเลขที่ <coughs> สอง หนึ่งหก ขอถวายมะกล้วยเด้อปู่ หมากที่สอง คือมะพร้าว
มาไปอีก
หมากอื่นถึงปู่สิบ่ฮู้จักก็ตาม มันลูกก็แต่งขึ้นมา ผลไม้หมดซุอย่าง อันปู่รู้จักอยู่สองหน่วยส่ำนี้ ลูกก็ขอเอาเสริมขึ้นมาให้พ่อปู่รู้จักว่าหมากไม้กลุ่มนั้นมันคืออิหยัง ก็คือหมากสาลี่ แล้วก็ส้มเด้อปู่ แล้วก็ แก้วมังกร แล้วก็แอปเปิล
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่ยัง
หมากเป็นพุ่มเป็นพวงมันหยังล่ะหมากเป็นพุ่มเป็นพวง
เข้ามารับชมจ้า ตุ๊กตาชัน ตุ๊กตาชาแนล
ลูกคิดบ่ออกดอกปู่หมากเป็นพุ่มเป็นพวงลูกก็บ่รู้คือกัน
หมากองุ่นหมากองุ่น
องุ่น องุ่น
หมากองุ่นปู่
มักองุ่นอืม
ลูกบ่รู้คือกัน หมากเป็นงอนโจโกนติ ลูกก็บ่รู้
บักนัดตัวบักนัด
โอ
ลูกก็บ่
้มัก
ตัว
รู้
นัด
บักนัดบ้านเฮาแหม่ปู่บักนัดบ้านเฮาแหม
มักนัด มักนัด
บ้านเฮาตัว มันอยู่ทางพุ่นตัวมัน
เออ
อืม
หลาย
บักนัดแหมบักนัดบ้านเฮา
เออไปอยู่ทางพุ่น
บักนัดบ้านเฮา
แหม
สับปะรดไทยแต่ว่าบักนัดบ้านเฮา
บักนัด ปู่บักนัด
เออ บักนัดว่าบักนัดบ้านเฮาแหมปู่
อืม อืม
ปู่คือสิรู้จักแก้วมังกรซั่น
อืมโอ้
เนาะ นั่นล่ะผลไม้เก้าอย่าง บักฟักบักแฟง บักหุ่งก็ขอถวายปู่ น้ำส้ม น้ำเขียว น้ำแดง น้ำเปล่า เป๊ปซี่ น้ำชา ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกดาวเรืองเด้อปู่ขอให้ชีวิตลูกลูกหลานรุ่งเรืองคือดอกดาวเรือง ให้ทดแทนก็ได้ดอกปู่ สาธุ
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามารับชมจ้า
โอ้ยเขาทั่วง่า โอ้
ขอบคุณอ่าตุ๊กตาชาแนลเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ยาทั่วง่าเด้อปู่ ถวาย ให้พ่อปู่เด้อสาธุ มะลิ ยังดีอยู่ที่มีมะลิ ย่าได้ตื่นได้ส้มอยู่ สาธุ ที่เป็นที่ใจ
อืม
เออเออมันอยู่ซื่อเด้
แนวมีหลายอย่างเนาะ
แม่นเตรียมตั้งไว้คือมืออยู่
อืม